อิมินาสการีนะพุทธังภควานังอภิวาเทมีอิมินาสการีนะธรรมังอภิปูทธามิอิมินาสการีนะสังฆังอภิปูทธามิอรหังสมาธัมบุทโภภควา พุทธังภควันตังอภิวาทิมิกาสวะภาโตภควตาธโมธรรมังนามสามิกาสุปฏิปันโนภควาโตสาวะสังโฆสังฆังนามามิกา นะ hm โมตสะภควะโตระหโตสัมมาธัมพุสตะนาโมตสะภควาโตระหโตสัมมาธัมพุตสะนาโมตสะภควะโตระหโตสัมมาสัมพุสสะสัพพังะับลาทังขมาธเมพันเตุคาจทตวาลัตเยนกตังสัพพังะัลาทังขมะธเมพันเตุคาจัขมามิพันเต อาหังพ <c oughs> <c oughs> ah ันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายาติติสรเนนะสหาปัญจทีลศีลานิยจามีทุติยัมปิอาหังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรเนนะสหปัญจทีลานิยจามีตาติยัมปีอาหังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสระเนนะสาหัปนจัสีลานยาจามิพุทธังสระนังกชามิธรรมังสระนังกชามิสังฆังสระนังกชามิทุติยัมปิพุทธังสระนังกชามิทุติยัมปิธรรมังสระนังกชามิทุติยัมปิสังฆังสระนังกชามิตาติยัมปิพุทธังสระนังกชามิตาติยัมปิธรรมังสระนังกชามิ ตาติยมปิสังขังสนังกชามิกาโุปปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปัตังตรมาติยามิหกินาตานาเวรมณีสิกขาปัตังสมาติยามิกาเมสุเิชาจลาเวรมณีสิกขาปัตังตรมาติยามิมุสาวาทา เวรมณีสิก้าพะทังสมาธิยามิสุลามเมระมัชะปะมาทถานาเวรมณีสิก้าพะทังสมาธิยามิสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิจิปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุกโตโลกะวิทูอนุตตะโลปุริสัตธรรมะสาละทิสัตถาเทวมนุสสานัง โมทันทิโกอกาลิโกเอวิปปติโกโอปันนาจิโกปัจจัตตังเวสิสะโกวินจุหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยาชิดังจัตตาริปุริสยุขะ นีอาถุริุธจะปุทลาเอสจะประกวโตราวกะตังโคหาุณาโยปาุในโยทักินโยอันเฉลีกะระนิโยอนุตตะลังปุญญะเกตังโลกาตตาติปวงสารรมาินิมิตาวุธันตังพีเมตะลังอุจิตาโคละจะเตนะมาลังตานาธิธรรม มาวิจินาติตวามุนินโดตันเตจัตตาปวัตุเมชยามังคลานิมาลาติเลกมาทิยุติจัตตาปลาติงโคลัมปนาลาวะกมารามาตาเจยากขังขันติถุสันตวิจินาติตัามุนินโทสันเตจะตตาปวัตุเมชยามังคลานินาลาคิลิงกจวลัง อาทิตต์ปูตังตาวักิจกรรมธรรนิวัตุธาลุนันตังเมตตบุตเอกวิจินาจิตวามุนินโทจันเตจะสาภวตุเมชยมังคลาเนโอคิตาธรมะทีอัตทสุธาลุนันตังตาวันติโยชนะปดนั้นกุลิมาละวันตังอิทธิปิสังทัตตมโน ทิตวามุนินโตสันเตจสาปวัตุเมชยมังคลานิกัสวานารามุตรลังอิวะคาพิเนียจินจายตโตสวจันนังชยคะกะชยะกะยมัดเจสันเตนโสมวิจินาทิตวามุนินโตสันเตจสาปวัตุเมชยมังคลานิกัสจัง วิหายามติจัจจักรวาตะเกตุงวาทาพิโลปิสัมนังอธิอันทพูตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโตสันเตจสาสภาวตุเมชจยมันพลานินันโตปัณณทพุจธังวิปัสังมหิติงปุตเตนะเตะปุจเกนะธมาปยันโตอิทูปเถโวิกินาจิตวา มุนินโตตันเตจัสาพวัตุเมชยมังกลานิภูคาหะทิเจปุจเกนตุสัสธาตังพัมมังวิตุติจุติมิติปกาธิสานังยานาคเทนาวิธินาจิตวามุนินโตตันเตจสาพวัตุเมชยมังกลานิเอตาปิโกตัชยยมังกลานัตตาปตาโยวาจโน สินาทิเนสารเตมตันตีหิตวานันต์วิวิชานิจุปตะวาานิโมขังตุขังอธิกามายะนโลรปัญโยตุมาคาลุนิโกนาโทหิตายตัปปานินางกูเลตวาปาลมีตัปปะโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะตัดจวัดเจนะโอตุเมชยมังพลัง ชยันโตโกติยามูเลสกยานางนันทิวัฒโนเอวังตวังวิทยโอโหิชยสุชยามังะเลลยปลาจิตปันลังเกศีเสปัตวิโภคะเลอภิเสกเกตภพุทธานังอาคาปโตปโมสติตุนักตังปุมัะกลังสุปปาตัง สุจิตังสุกัสุมาหุโตจัสุตังวามาจาริสุกตาคินังกายกัมมังวัจากัมมังวาจาคินังปาตาคินังมโนกรมมังมาิเตปตาคินะวาจาคินมิกาวะนรบันตเตปะาคิเ พรวัตุสาพมังกลังลักขันตุสาปเทวตาสาปพุทธานุภาเวนตตาโตทีพระวันตุเมพวัตรุตสาปพมังกะลังลักขันตุสาปเทวตาสาปพระธรรมานุภาเวนตตาโตทีพระวันตุเมพวัตรุตสาปพมังกะลังลักขันตุสาปเทวตาสาปพระสังฆานุ พาเวนัสตาโสทีพวันตุเมสทุ